ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลนัด ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ cv808 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
จงรักภักดี แฉเอ็มบัปเป้ฟาดโบนัสก้อนโตหากไม่หนีเปแอสเช คีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าคนดังของปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีลีกเอิง ฝรั่งเศสจะได้รับโบนัสถึง 90 ล้านยูโรประมาณ 3,330 ล้านบาท ถ้าหากไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของ อาร์เอ็มซี สปอร์ต สื่อกีฬาของแดนน้ำหอม เอ็มบัปเป้เคยตกเป็นข่าวกับการย้ายไปซบเรอัลมาดริดอย่างหนักในช่วงกลางปีที่แล้ว แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจเป็นต่อสัญญากับทีม ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าบอร์ดบริหารของเปแอสเชเกลี้ยกล่อมเขาด้วยการให้เจ้าตัวมีอำนาจในการตัดสินหลายเรื่องภายในสโมสร แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาดาวเตะชาวฝรั่งเศสจะยังมีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุด อาร์เอ็มซี สปอร์ต ก็แฉว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเอ็มบัปเป้มันมีเงื่อนไขเกี่ยวกับความภักดีด้วย โดยมันจะมีผลใช้งานภายในช่วงเดือนกันยายนนี้ หรือก็หลังจาก การตลาดการเสริมทัพในลีกใหญ่ๆ ปิดทำการไปแล้วนั่นเอง สำหรับข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจฟุตบอลนัดด้วยนะครับ